สวัสดีทุกคน วันนี้เรามาเปลี่ยนตูดชาร์จ ปุ่มกดนะทุกคน หลายๆคน มองว่ามันง่ายนะ ถ้าให้เลือกเปลี่ยนปุ่มกด ตูดชาร์จปุ่มกดกับตูดชาร์จรุ่นใหม่ๆ เออผมขอเป็นรุ่นใหม่ๆดีกว่านะ ไอ้ปุ่มกดนี้มันเปลี่ยนโคตรยากเลยทุกคน โคตรลำบากเลย นะครับ แล้วพลาสติก มันก็ชอบกรอบนะทุกคน อ่ะ เรามาดูวิธีการเปลี่ยนเบื้องต้นกันแล้วกัน ไอ้ปุ่มกดเนี่ย คือ ต้องใช้รุ่นของมันนะ ถ้าไม่ใช่รุ่นของมันนี่ยุ่งนะ แต่เราสามารถ หาได้จากบอร์ดเก่าๆที่เป็นปุ่มกดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นยี่ห้ออะไรไม่รู้ บิยอนนะ ปุ่มกดบิยอน แต่ลักษณะการเปลี่ยนก็ คล้ายๆกัน นะครับ อาจจะยุ่งยากกว่ารุ่นใหม่ๆนิดนึง ถอดออกด้วยนะครับ หลังจากนั้นให้เรา แบะออกมาแบบนี้ แล้วก็ เอาสติกเกอร์ตรงนี้ออก ลอกช้าๆนะครับ ระวัง แพรมันหลุดนะครับ มันจะมีน็อตอยู่ตรงนี้หนึ่งตัว เอาออกเลย หลังจากนั้นให้เรา เอา เมนบอร์ดออกนะครับ มันจะมีเขี้ยวสองข้าง อ่ะ มันก็จะหลุดในลักษณะนี้ เอาไม้ออกด้วย นี่ไม้ หลังจากนั้นให้เราแบะออกมาในลักษณะนี้นะครับ เพื่อ จะเอา อุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์สั่นนะครับ วิธีสังเกตมอเตอร์สั่นมันจะมีเครื่องหมายสัญลักษณ์บวกลบอยู่นะ บวกก็เป็นแดงนะครับ ลบก็เป็นน้ำเงินหรือดำ หลังจากที่มันหลุดอย่าเพิ่งเอาออกก่อนนะครับ ให้เราพลิกกลับมาก่อน นะครับ กล้อง ตรงนี้ งัดออกมาได้เลย จะมี แผ่นฟองน้ำรองอยู่ นะครับ ดูให้ดีนะ กล้องขาดขึ้นมาแล้วจะยุ่งนะครับ แค่ดึงออกในลักษณะแบบนี้ เราก็จะได้ตัวเมนบอร์ด มาในแบบนี้ นี่ตูดชาร์จเปลี่ยนมาแล้วนะครับ น่าจะไม่ตรงรุ่น เพราะฉะนั้นแล้วนี่ผมได้เตรียมตูดชาร์จ เอ่อ ของมันไว้แล้วนะครับ เป็นตูดชาร์จเดิมๆที่แกะ ที่แกะจากเครื่องนะทุกคน นี่ แกะจากเครื่องแต่สภาพค่อนข้างจะดีอยู่ เพราะฉะนั้น เราก็มายกกันเลย นะครับ รุ่นนี้เราจะวางแบบหัวแรงก็ได้ นะครับแบบหัวแรงก็คือเราไม่ใช้ลมร้อนเลยก็ได้ หรือเราจะวางแบบใช้ลมร้อน นะครับก็ได้หมด อ่ะอยู่ที่หน้างานนะครับว่าเราจะเลือก ทำแบบไหน นะครับ ผมบอกเลยหงุดหงิดมาก เปลี่ยน ไอ พวกตูดชาร์จของ รุ่นเก่าแบบนี้นะปุ่มกดเนี่ยโคตรหงุดหงิดเลยทุกคน มันไม่ค่อยอยู่ในร่องในรอย หลังจากที่เราดูตะกั่วเสร็จทำความสะอาด นะครับแล้วเอา ตูดชาร์จใหม่เอามาลงดู นะครับตูดชาร์จพวกนี้หาได้จากรุ่นเก่าๆนะ เห็นไหมครับ ให้เพื่อนๆได้รับชม อ่าต่อให้มันเป็นรุ่นเก่าแค่ไหน เพื่อนๆฟังผมให้ดีนะครับ ถ้ามันลง นะครับบางทีเครื่องของเราเนี่ย ใน ในบอร์ดเก่าๆเนี่ย เราไม่ได้ใช้งานหรือมันอาจจะเสียหรือมันอาจจะอะไรก็แล้วแต่ เราสามารถถอดออกมานะครับมันลดต้นทุนได้ นะทุกคนมันลดต้นทุนได้เพราะฉะนั้นแล้วก็ ไม่มีอะไรมากสำหรับเรื่องตูดชาร์จ นะครับแล้วก็วางกลับไปตรงกราว จี้ตะกั่วให้ติดหนึ่งขาก่อนเลย นะครับดูว่ามันตรงลงร่องลงรูก็จี้ไปหนึ่งขา หลังจากนั้นก็มาจี้ตรง ขานี้ต่อ นะครับที่ผมจี้เนี่ยมันก็เป็นกราวนะครับกราวก็คือขั้วลบที่ติดอยู่ระหว่างบอร์ดนะครับ ตัวนี้ได้กำไรร้อยเดียวนะครับ ร้อยเดียวแต่ความยากเนี่ยมันยากกว่า รุ่น ที่ไม่ใช่เป็นปุ่มกดนะครับมันทำยากค่อนข้างจะยากนิดนึง หลังจากนั้นให้เราพลิกมาด้านบน นะครับเรามาล็อก ตรงนี้ยัดตะกั่วเข้าไปไม่ต้องยัดเยอะนะครับพอเต็ม หลังจากเต็มปุ๊บเราก็ใช้ตะกั่วไอ้ แหนบเรากดนะครับแล้วก็แช่ตรงนี้ไว้สักแป๊บพอตะกั่วมันดูดวับลงไปด้านล่างนี่ถือว่าโอเคละ นะครับ หลังจากนั้น ให้เรามาไล่ตะกั่ว ตรง ตรงนี้ นะครับการไล่ตะกั่วเทคนิคของแต่ละคน ไม่เหมือนกัน นะครับใครจะลงไปทีเดียวเลยก็ได้ นะครับ หรือใครจะจับทีละขาเลยก็ได้ แต่ที่แน่ๆก็คือเราต้องมีน้ำยาฟัก นะครับผมก็จะเลือกเปลี่ยนหัวแรง เป็นหัวแบบ เข็ม มันจะได้สอดแทรกเข้าไปในจุดที่เรา ต้องการได้ นี่ก็คือปลายเข็ม นะครับเราก็แค่แต้มตะกั่วให้มันติดตรงนี้ ทุกขา ก็จบงาน นะครับ มาดูวิธีการทำกันเลย ผมก็จะแต้มไปรัวๆเลยนะครับ เพราะว่าเรามั่นใจใน ในหัวแรงเรานะ เดี๋ยวตะกั่วมันก็จะเกาะถ้าติดเราดูดออกได้นะครับไม่ต้องไปซีเรียส โอเค นี่นะครับทุกคนหลังจากที่เรานั่งแต้มไปทีละนิดทีละนิดนะครับเราก็เก็บงาน เรามารับชมกันเลย กำลังกล้องขยายอาจจะไม่ถึงนะทุกคน แต่อยากให้เพื่อนๆได้รับชมว่า งานมันก็จะสภาพนี้ประมาณนี้ อ่านี่เห็นไหมครับมันก็จะติดครบทุกขา หลังจากติดครบทุกขาเสร็จนะครับเราก็จะมา ประกอบ วิธีการประกอบ เพื่อนๆครับ ถามว่ามันหมูไหม ผมบอกเลยผมไม่ค่อยอยากแกะเท่าไหร่นะ ไอ้เครื่อง พวกปุ่มกดเนี่ยโอ้โหรายละเอียดมันค่อนข้างจะเยอะนะครับนี่ อ่ะไหนๆก็ทำแล้วก็ทำให้ดูแล้วกัน นะครับลำดับแรกเราก็จิ้ม นะครับ ไปที่มอเตอร์สั่นก่อน ขั้วบวกมันอยู่ในลักษณะนี้ ผมบอกเลยไอ้รุ่นปุ่มกดเนี่ยยากกับการแกะประกอบนะ มันไม่ได้ยากกับวิธีการเปลี่ยนตูดชาร์จ นะครับ หลายๆร้านไม่รับเลยนะครับ ไม่รับเลยดีกว่า ผมก็ไม่เข้าใจว่าเป็นเพราะอะไร นะครับ จะเนื่องด้วยการการแกะ ยาก หรืออะไรก็แล้วแต่อันนี้เราก็ ไม่แน่ใจนะ หรือเนื่องด้วยไม่ได้ราคา นะครับ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เราก็ต้อง ประกอบนะครับ สายตรงนี้ค่อนข้างจะเด้งนะ ถ้าเด้งเรากดให้มันเรียบนะทุกคน เพราะว่ามันจะมีผลต่อการ ประกอบ หลังจากนั้นก็ให้เราพลิกมาฝั่งนี้ นะครับ หลังจากที่เราพลิกมาฝั่งนี้เสร็จแล้วก็นี่แหละครับ ปัญหาตรงนี้เลยนะครับ ผมใส่ไม่ค่อยลงนะ ไอ้กล้องตรงเนี้ยบางครั้งเนี่ย โคตรเซ็งเลยทุกคน ต้องขยับอยู่หลายครั้งมากนะทุกคน กล้องตรงนี้ ไม่รู้มันเป็นอะไรนะ รูมันก็ให้มาพอดีพอดี นี่แต่ว่าพอลงแล้วก็ลงเลย หลังจากนั้นเราก็ติดสติกเกอร์ นะครับ สติกเกอร์ตรงนี้มันก็แค่ขวางไว้เฉยๆนะ นี่ขวางไม่ให้มัน เด้งออกมา นี่มันจะขวางอยู่ในลักษณะนี้ นี่ หลังจากนั้นให้เราทำการ ใส่ที่ตูดก่อนนะ ใส่ที่ตูดนะครับ เอาไม้ลงไปก่อนเลย ลำดับแรก หลายๆคนใส่ไม่เข้านะทุกคน โคตรเซ็งนะทุกคน นะครับ นี่ดู เวทตูดชาร์จปุ่มกดกำไรร้อยเดียวทุกคน แต่แม่งโคตรเลย นี่ดูการใส่ นะครับ หลังจากเราใส่ตรงนี้ได้แล้วนี่ให้ดูตรงนี้เขี้ยวมันอยู่ตรงนี้ กดลงไปพอดังแก๊กก็จบ นะครับ พลิกมาแบบนี้ มันจะลงล็อกของมันเองนะครับ ทุกคน ถ้ามันดังแก๊กขึ้นมาแล้วเนี่ย แล้วก็เราก็เอา น็อตตรงนี้ไปคั่นไว้ นะครับ หลังจากเอาน็อตตรงนี้ไปคั่นแล้วก็ปิดให้เรียบร้อยนะทุกคน ปิดให้เรียบร้อย ฉีกเข้าไป แล้วก็ เอาปุ่มกด เออ ไม่ใช่ของมันนี่หว่า อ่ะเอาปุ่มกดมาใส่ เทคนิคการใส่อ่ะให้ดูนะครับให้ดู ให้เราสังเกตรูตรงนี้นะ นี่ เทคนิคการใส่ของมันเนี่ยให้เราสังเกตรูนี่หนึ่งสองสามรูตรงเนี้ย นี่ถ้ามันเป็นเอาเราสามารถจิ้มทะลุไปได้นี่คือมันตรงนะครับ คือมันตรง โอเค เห็นไหมครับการทำรุ่นนี้นี่โคตรเสียเวลานะ แต่เพื่อเงินนะ เราก็ใส่ไปปกติ โอเคหลังจากใส่ปกติก็ขันน็อตนะครับนี่ ขันน็อตนะครับในบางจังหวะเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ย พลาสติกมัน มันเขี้ยวมันไม่เกาะพอเขี้ยวมันไม่เกาะเราต้องใช้การ ใส่น็อตนะครับมันถึงจะแน่นประมาณนี้ทุกคนเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ